เรามาสร้างบ้านกันครับ กดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ
พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วอ้าวปล่อยมือเริ่มค่ะจับเวลาค่ะ ค่ะวันนี้เป็นการแข่งขัน challenge ในการสร้างบ้านคนละหนึ่งหลังเลยนะคะ ระหว่างพี่เจ้าคุณ และก็น้องขุนเขานะคะโดยจับเวลาทั้งหมด30 นาที เราจะมีตัวต่อให้อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ให้สองคนนี้แบ่งปันซึ่งกันและกันและสร้างบ้านมาคนละหนึ่งหลังคณะกรรมการของเรามีทั้งหมด3คน คนที่1คือ ปู่สำราญนะคะคนที่2คือยาส้มลิ้มและคนที่3คือ คุณพ่อใหม่นะคะ คณะกรรมการจะมีทั้งหมดคนละ5คะแนนนะคะจะให้ทุกคนเป็นคนตัดสิน ว่าบ้านใครจะเป็น บ้านหลังไหนจะชนะบ้านหลังไหนจะได้ดวงดาวเยอะที่สุดนะคะเรามาติดตามกันนะคะ เราดูขุนเขานะคะเริ่มแล้วนะคะเริ่มพื้นบ้านแล้วนะคะ ว้าวต่อไปโอ้พี่เจ้าคุณเริ่มบ้าน หลังใหญ่ขึ้นแล้วนะคะว้าว จากนี้เป็นการจับเวลานะคะเราจะปล่อยให้สองคน สร้างสรรค์แล้วก็สร้างบ้านออกมาให้สวยงามนะคะ รอติดตามชมผลงานกันนะคะ
Fantastic.
The action.
Bombastic, semi fantastic.
The action.
นี่ดูนะครับผม นี่กำลังจะสวยขึ้นนะครับผม บ๊ายบาย ต่อกันเลยครับ ไปที่ นี่นะครับอัปเดตบ้านหน่อยนะครับนี่ตรงนี้ก็ได้มีต้นไม้มาเพิ่มมานะครับก็มีหญ้า เดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มนะครับ อีกนิดนึงเป็น
ว้าวอันนี้บ้านของคุณเขาเป็นไงบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
มีข้าว
ไหน มีข้าวด้วยเหรอคะข้าวตรงไหนคะ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะแล้วมีอะไรอีกคะเนี่ย มีอะไรอีกคะเนี่ย
แล้วทำประตูของประตู
อ๋อกำลังทำประตูเหรอคะ
ทำประตูไม่ได้แล้ว
อ๋อประตูอ๋อมีประตูออกตรงนั้นนะคะว้าว
ก็คือประตู
นี่คือประตูโอเคอ๋อประตูนะคะนั่นคือประตูที่เดินทะลุออกไปด้านใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณเขากำลังทำประตูนะคะต่อไปไปดูพี่เจ้าคุณกันนะคะ
ตอนนี้แก้แต่งเลยหลังคา
ว้าวนี่ช่างกำลังซ่อมหลังคานะคะ
เสียเวลาหนึ่ง
หลังคามีปัญหาอะไรคะ
หลังคามันบุกเข้าไป
อ๋อมันบุกเข้าไปอ๋อมันทรุดเหรอคะ
ใช่หลังคาบุกเข้าไป
อ๋อฝนตกหนักเกินแสดงว่าหลังคายังไม่แน่นใช่ไหมคะยังรับน้ำหนักไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ได้ยังคะ
ยังไม่ได้
ยังต้องแก้อีกเพราะตอนนี้ทำท่าฝนมันจะตกเหมือนกันนะคะข้างนอกนะคะ ว้าวนี่กำลัง <laughs> ตอนนี้กำลังซ่อมหลังคานะคะ ว้าวช่างของเรานะคะส่วนด้านนี้ก็กำลังทำประตูนะคะเดี๋ยวเรามาตามติดต่อไปนะคะว่าบ้านหลังไหนจะได้ดวงดาวเยอะที่สุดนะคะ เราชมกันต่อไปค่ะ ค่ะอันนี้คือนะคะอันนี้คือช่องประตูนะคะโอ้มองทะลุไปเห็นไหมคะมีประตูสองด้านใช่ไหมคะ
ใช่
เอาไว้เก็บข้าวนะคะ
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะอ้าวให้คุณเขาจับบ้านของตัวเองสิ แต่ละคนถือบ้านของตัวเองนะคะ อันนี้บ้านของคุณเขานะคะ <laughs> อันไหนของพี่คุณ คุณเขาก็สองนั่นไงสองแบบนี้ โอเคค่ะอันนี้บ้านคุณเขาชื่อว่าอะไรนะคะ
กวินแก้วคำ
ไหนบ้านเป็นยังไงบ้างอธิบายหน่อยสิคะ เป็นยังไงบ้างคะไหนสิคะบ้านมีอะไรบ้าง
มีข้าว
มีข้าวมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีพื้น
อ๋อมีพื้น
แล้วก็เอาไว้นอน
เอาไว้นอนใช่ไหมคะ
ประมาณนี้
อ๋อนอนกว้างๆใช่ไหมคะโอเค อันนี้คือบ้านคุณเขานะคะ อันนี้ต่อไปเป็นบ้านของพี่เจ้าคุณนะคะ อ้าวพี่เจ้าคุณอธิบายเลยค่ะ
ส่วนข้างนอกก็จะมีหญ้านะครับที่เป็นสีเขียวๆแล้วก็ต้นไม้ที่มีต้นเดียวแล้วมันก็ชอบหัก
<laughs>
ข้างบนนี้ก็จะเป็นหลังคานะครับมี1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นนะครับนี่
ค่ะ
1ชั้น2ชั้น3 4ชั้น
ค่ะแล้วมันเป็นต้นไม้ต้นอะไรคะขอถามหน่อยค่ะ
ต้น มะกรูด
<laughs> เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้นมะกรูด
ต้นมะกรูดนะคะโอเค นี่คือบ้านของพี่เจ้าคุณนะคะ
มีหน้าต่างบานเดียว
แต่ว่า มันจะสว่างไหมคะเนี่ยมีหน้าต่างบานเดียวค่ะ
ไม่ว่า
อยู่แบบมืดๆเหรอคะ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะและนี่คือต้นมะกรูดของพี่เจ้าคุณนะคะอันนี้คือบ้านของพี่เจ้าคุณค่ะ
อันนี้ถ้าใครชอบไม่เอาหลังคาเลย
ค่ะ
หนึ่งเนี่ย
คณะกรรมการคนแรกเรามาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ นี่คณะกรรมการคนแรกแล้วนะคะในการตัดสินบ้านสวยค่ะ นี่ ย่ามี5ดวงนะคะ ย่าโหวตให้หลังนี้กี่ดวง3ดวงและหลังนี้ทั้งหมด2ดวงเอาปรบมือหน่อย แล้วต่อไปเหลือกี่คนคะคณะกรรมการอีกกี่คนคะ
สองคน
นั่นคือใครคะ
พ่อใหม่
กับ
ปู่ลานแสนที่ชอบจะตีไก่
ชา เอาให้พี่ใหม่โหวต
มีแค่สองอันเหรอ
ใช่มีบ้านอยู่2หลังเอาโหวตเลย
ใคร
นี่เป็นรูปบ้านเหรอเนี่ย
ใช่ เป็นบ้านที่ไม่มีหลังคา เขาบอกว่าจะได้ความธรรมชาติและจะได้เย็น
ให้นี่3ดวงอันนี้2ดวง
ว้าว คะแนนของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้2ดวง อันนี้3ดวงนะคะ
เอา
เอา
ดาวผมจะให้ใครก็ได้
พ่อมีดาวเหลือทั้งหมด5ดวง พ่อจะให้ใคร วางหน้าบ้านหลังนั้นเลย
สวยเนี่ย
ใช่ ว่าจะให้หลังไหนกี่ดวงก็ได้ เป็นคณะกรรมการคนสุดท้ายนะคะ
ต้องวัดกัน
วางเลยจำนวนดาว เอาหน้าหลัง หน้าบ้านหลังไหนก็ได้ที่พ่อชอบ หลังนี้ได้กี่ดวงคะ หลังนี้ได้กี่ดวงนะคุณ
3 ดวง
3ดวง หลังนั้นได้กี่ดวง
2
2ดวง เรามาสรุปคะแนนกันดีกว่า
มา
อ้าว สรุป หลังนี้ได้กี่ดวง 6ดวง แล้วหลังนี้ได้ทั้งหมดได้กี่ดวง
9ดวง
9ดวง หลังไหนชนะคะ
หลังนี้
อ้าว ปู เอามอบรางวัลให้กับคนชนะ คนที่ได้บ้านสวย เอามอบเลยค่ะ พ่อมอบเลย เย้ นี่หลังของพี่คุณค่ะ
อ๋อน่าจะขนาดนั้น มิ้มอ่ะ
อันนั้นของคุณเขาค่ะ
โอ้ยเขาทำยังไงเนี่ย
ขอได้4ดาวเดี๋ยวกลับมานะครับบ๊ายบายเจอกันเลยครับบ๊ายบาย